โอเค สินค้าที่คืนมานะคะ ที่ลูกค้าแจ้งว่าเราส่งสินค้าเนี่ยผิดนะคะ ที่ลูกค้าแจ้งเราบอกว่า ผิดไซส์ผิดสีผิดขนาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้เราจะเช็คให้ดูนะคะว่าสินค้าที่อยู่ตรงหน้าจอ กับสินค้าที่อยู่ข้างในกับสินค้าที่เขาได้รับเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะคะ เพราะเราคิดว่าเราส่งถูกเราส่งไม่ผิดนะคะโอเค สินค้าที่ได้รับไปคือสินค้าตัวนี้ เนี่ยนะคะ GCF 2P GC G2P ตัวนี้ก็คือเป็นรหัสตัว 9 นี่นะคะ เป็น2หุ่นกับ2หุ่นตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ เป็นสีทองเห็นไหมคะ เหมือนไหมคะ ขอบบนขอบล่างทุกอย่างเหมือนกันหมด โอเคนะคะ ทีนี้เนี่ยลูกค้าแจ้งว่าของเราอ่ะไม่ตรงยังไงคะ เพราะตัวเนี้ยดูสิคะว่าในสต็อกของเราเนี่ย คุณเห็นไหมในสต็อกของเราเนี่ย แล้วก็ในเนี่ยเราเอามาให้ดูทุกๆชิ้นของเราจะมีขอบเห็นไหมคะ แล้วที่ถามว่าไม่เหมือนตรงไหนที่ลูกค้าแจ้ง เพราะว่าตรงจุดนี้มันจะต้องเป็นตัวกลมเพื่อสำหรับโยกถ้าเป็นตัวเหลี่ยมที่ลูกค้าหรือว่าเขาบอกว่าเรียบเราก็เรียบนะคะ แต่ทำไมลูกค้าถึงแจ้งว่าไม่ตรง เราก็มองว่ารูปเราก็โอเค ตรงกับสินค้า เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวสำหรับโยกเวลาใส่สินค้าใส่อุปกรณ์ตัวอื่นๆนะคะเช่นกับสินค้าตัวอื่นๆเหมือนกัน ถ้ากรณีที่มันเป็น copper อย่างนี้มันก็ต้องใช้วิธีโยกเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้เรายืนยันนะคะว่าเราส่งสินค้าถูกต้องนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าลูกค้าอ้างว่าเป็นเหลี่ยมมันก็เป็นเหลี่ยมไม่ได้ เพราะถ้าเป็นเหลี่ยมตัวนี้มันจะโยกเพื่อที่จะใส่ตัวสินค้า ใส่อุปกรณ์ข้างหน้านี้ไม่ได้ แต่ตัวนี้เป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมเพื่ออะไรคะ เพื่อใช้ประแจตัวนี้จับ แล้วก็ขันเข้ากับตัวอื่นๆได้ อย่างนี้ไงคะมันจะต้องเป็นเหมือนกับประแจสองประแจที่คอยจับกัน แล้วก็อัดเข้าไปอย่างนี้ แต่ถ้าลูกค้าอ้างว่าตัวนี้ ต้องเป็นเรียบมันเรียบไม่ได้ เพราะถ้าเรียบแล้วเวลาประแจเข้าไปเนี่ย หรือเวลาใส่ประแจเข้าเนี่ยมันใส่ไม่ได้ เนี่ยค่ะ เวลาเราใส่เงี้ยเราจับประแจสองตัวนี้อัดเพื่อที่ต้องการให้ล็อก แต่ถ้าตัวนี้มันจะต้องเป็นเหลี่ยม แต่ตัวกลางตัวนี้จะต้องเรียบเนี่ยคือถูกต้อง เพราะว่าสินค้ามันจะต้องสำหรับอย่างนี้นะคะ ไว้คลายออก เดี๋ยวสักครู่นะจะเอาอีกตัวนึงมาลองให้ดูนะคะแป๊บนึงค่ะก่อนที่จะต้องใส่ก็คือเวลาใส่เข้าไปเห็นไหมคะ เราต้องโยกเพื่อที่จะใส่แล้วก็เป็นแบบนี้ ต้องโยกเห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ ถามว่าถ้าสมมุติว่าตัวนี้เป็นเหลี่ยมแล้วไม่เรียบไม่สามารถโยกได้นะคะ เนี่ยนะคะ แล้วเวลาเอาออกก็คือ ดึง ลูด ดึง ลูด ดึง เห็นไหมคะ สรุปแล้วนะคะ ทางร้านส่งสินค้าถูกต้องเพราะสต็อกของลูกค้าของร้านค้าที่อยู่ในนี้คุณเห็นไหมว่า เหมือนกันหมดทุกตัวไม่ว่าจะหยิบตัวไหนขึ้นมา มันก็เป็นแบบเดียวกันหมดเห็นไหมคะ เนี่ยจะหยิบจนถึงก้นถังก็คือตัวเดียวกันหมดเห็นไหมคะ โอเคนะคะ สรุปแล้วสินค้าที่เราส่งให้ลูกค้าคือถูกต้อง แต่ลูกค้าไม่พยายามที่จะเข้าใจหรือสื่อสินค้าไม่ถูกต้องเอง แล้วเราเองเราก็ลงในเว็บเราเนี่ยก็ถูกต้องตามที่สินค้าที่เราลงขายเห็นไหมคะ ก็เป็นสีทองก็เป็นขอบเหมือนกันหมด เห็นไหมคะ โอเคนะคะ สรุปแล้วคือเราไม่รับคืนสินค้านะคะ เพราะว่าเราส่งสินค้าถูกต้องแต่ลูกค้าไม่เข้าใจนะคะสวัสดีค่ะ